สวัสดีครับนะครับในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการลำเลียงสารผ่านเซลล์นะครับในระดับม.ต้นนะครับ คือนะครับตัวชี้วัดเนาะตัวชี้วัดนะครับตามมาตรฐานที่ 1.2 เลยนะครับ ก็ได้บอกไว้นะครับ2เรื่องนะครับ2เรื่องคือกระบวนการแพร่และกระบวนการออสโมซิสนั่นเอง ระบุไว้2เรื่องเราก็จะอธิบายแค่2เรื่องนะครับ ไปดูกันนะครับถามว่าการแพร่คืออะไรออสโมซิสคืออะไรนะครับสองอันนี้มันคืออะไรนะครับเกี่ยวกับการ นะครับ การกระบวนการนะครับเกี่ยวกับกระบวนการเคลื่อนที่ของสารนะเคลื่อนที่ของสารแล้วก็เคลื่อนที่ของน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ การลำเลียงสารเข้าออกเซลล์หรือผ่านเยื่อหุ้มเซลล์หรือผ่านเยื่อเลือกผ่านเลยก็ได้นะครับ ก็จะมีอยู่2กระบวนการนะครับตามตัวชี้วัดนะครับก็คือ1กระบวนการแพร่หรือภาษาอังกฤษใช้ว่า diffusion นะครับ กระบวนการแพร่คืออะไรก็คือการเคลื่อนที่ของอนุภาคของสาร หรือการเคลื่อนที่ของสารจากบริเวณที่มีความเข้มข้นสูง หรือเข้มข้นมากเนี่ยไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำหรือเข้มข้นน้อยนะครับนี่คือกระบวนการแพร่ concept ของกระบวนการแพร่คือสารครับ เช่นอะไรแหละสารหนึ่งน้ำหอมเป็นสาร สารละลายน้ำตาลหรือน้ำตาลเป็นสาร กลิ่นอาหารเป็นสาร แร่ธาตุ ปุ๋ยในดินเป็นสารคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนก็ถือว่าเป็นสาร นะครับ ถือว่าเป็นกระบวนการแพร่ทั้งหมดนะฮะ concept อยู่ที่สารแต่ทีนี้เรามาอธิบายเรื่องความเข้มข้นนิดหนึ่งนะครับสารที่มีความเข้มข้นต่างกันเรามาดูนะครับ สังเกตง่ายครับสารที่เราเตรียมไว้เท่ากัน เม็ดเท่ากันเม็ดเดียวเท่ากัน1ช้อนเท่ากัน แต่นะครับแต่อะไรเอ่ยในบีกเกอร์ที่เราเตรียม บีกเกอร์ที่1ฝั่งซ้ายมือนะครับเราใส่น้ำไป100 ml มิลลิลิตรนะครับ ฝั่งขวาใส่น้ำไป250 ml หรือมิลลิลิตร นะครับ แล้วเรามาดูว่าใส่สารเท่ากันลงไปแล้วก็คนให้ละลาย แล้วถามว่าอันไหนเข้มข้นมากกว่ากัน นี่ครับ แน่นอนที่มีน้ำอยู่น้อยมันก็เข้มข้นกว่า ที่มีน้ำเยอะถูกไหมครับ ยกตัวอย่างใกล้ตัวที่สุด ว่าสารที่เราชิมได้แล้วกัน เช่นเกลือแล้วกัน เกลือในชีวิตประจำวันเรากินได้อยู่แล้วเราตักเกลือ1ช้อนเท่ากัน แต่เราใส่ในแก้วน้ำ ที่เติมน้ำไม่เท่ากันสมมตินี้เติมไป100 ml อีกแก้วหนึ่งใส่250 ml ใส่เทเกลือลงไปเท่ากันครับคนแล้วไปชิมลูกอันไหนเค็มกว่ากันอันไหนเค็มกว่าอันนั้นคือเข้มข้นอันไหนที่เค็มน้อยกว่าก็คือเจือจางนั่นเอง เห็นไหมนี่แหละอธิบายถึงสารละลายเข้มข้นและสารละลายเจือจางนั่นเองนะครับ ในการทดลองนะครับก็ที่ผ่านมาก็ได้ทำการทดลองเกี่ยวกับ การแพร่ของด่างทับทิมแล้วนะครับก็ไปติดตามดูได้นะครับ ก็คือ 1เราใส่น้ำลงในบีกเกอร์ถูกไหมครับใส่น้ำลงไปบีกเกอร์นะเสร็จแล้วเราตักสารลงไป1ช้อน หรือปลายช้อนนิดเดียวก็ได้หยดลงไปตรงก้นเห็นไหมครับหยดลงไปซึ่งตอนนี้ ในแก้วเนี้ยในน้ำเนี้ยตำแหน่งไหนเข้มข้นสุดก็คือตำแหน่งตรงนี้ครับตำแหน่งที่ด่างทับทิมอยู่ครับเข้มข้นสุด เวลาผ่านไป จากจุดนี้เดียวเริ่มแพร่กระจายไปเรื่อยๆในก้นบีกเกอร์เห็นไหมครับ ทิ้งไว้นานๆหน่อย การแพร่ก็กระจายไปทั่วบีกเกอร์เห็นไหมเดิมไม่มีสีข้างบน ด่างทับทิมก็จะเริ่มแพร่เป็นสีม่วงทั่วบีกเกอร์ไปหมดนี่แหละกระบวนการแพร่ ครับเมื่อกี้ยกตัวอย่างไปแล้วนะ การแพร่ในชีวิตประจำวันเราเช่นเนี่ยการแพร่น้ำหวาน นะ น้ำหวานในน้ำ ด่างทับทิม การแพร่ของสีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศแก๊สออกซิเจนอะไรก็ว่าไปนะครับการแพร่แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่ปากใบพืชใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสง ปุ๋ยออกซิเจน และธาตุในดินเข้าสู่รากก็ถือว่าเป็นสาร กลิ่นทุกชนิด อาหารเอ่ยธูปเทียนควันอะไรที่มีกลิ่นนะหรอก ถือว่ากระบวนการแพร่ทั้งหมด คอนเซปต์คือถ้าเล่นเรื่องสารปุ๊บตอบได้เลยว่าเป็นกระบวนการแพร่ครับ ง่ายมาก จบครับ ปัจจัยที่เกี่ยวกับการแพร่เราก็รู้กันอยู่นะครับอันนี้คือยกมาแค่4อย่างหลักๆที่เห็นได้ชัดก็คือความเข้มข้นของสาร จะบอกว่าถ้าสาร สองชนิดเนี่ยมันมีความเข้มข้นห่างกันเท่าไหร่ การแพร่จะเกิดได้เร็วอย่างเช่นเราทดสอบด่างทับทิมเราใส่ในน้ำเปล่าใช่ไหมความเข้มข้นก็เป็นศูนย์ในน้ำเปล่าเพราะไม่มีด่างทับทิมปนอยู่ แต่ความเข้มข้นมันไปอยู่ที่ด่างทับทิมเห็นไหมมันจะเคลื่อนที่แพร่ได้ไวแต่ถ้าเกิดช่วงระหว่างสารสองชนิดเนี่ย มันใกล้เคียงกันมากการแพร่ก็จะเกิดขึ้นช้านั่นเอง 2. อุณหภูมิชัดเจนมากเราอยากให้แพร่ได้เร็วเราไปเพิ่มอุณหภูมิให้ก็คือด่างทับทิมไปต้มแป๊บเดียวนะครับแพร่เต็มแก้วนะครับ ขนาดอนุภาคสารชัดเจนสารที่มีอนุภาคขนาดเล็กแพร่ได้เร็วกว่าขนาดใหญ่เช่นน้ำตาลทรายกับน้ำตาลก้อน หย่อนลงไป น้ำตาลทรายจะแพร่ได้เร็วกว่านะครับ ความสามารถในการละลายชัดเจนสารแต่ละชนิดมีความสามารถในการละลายไม่เท่ากันอะไรที่ละลายได้ง่าย ก็จะแพร่ได้เร็ว แค่นั้นเองนะครับจบครับเนาะจบเรื่องของการแพร่ง่ายมาก นะครับประจำตัวอย่างสารในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ ต่อมาครับกระบวนการออสโมซิสนะครับออสโมซิสคืออะไรออสโมซิสก็คือกระบวนการแพร่ของน้ำหรือการเคลื่อนที่ของโมเลกุลน้ำอนุภาคของน้ำแต่ละเล่มอาจจะเขียนไม่เหมือนกันก็แล้วแต่ซึ่งเป็นการเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีน้ำมากไปยังบริเวณที่มีน้ำน้อย จินตนาการถึง concept เรื่องของออสโมซิสคือเขาพูดถึงเรื่องน้ำนะครับ ธรรมชาติของน้ำคือไหลจากที่สูงไปที่ต่ำถูกไหมครับตามแรงโน้มถ่วงชัดเจน 2. น้ำก็จะไหลออกจากที่มากไปหาบริเวณที่น้อยหรือภาชนะที่มีน้ำมากกว่าไปยัง ภาชนะที่มีน้ำน้อยกว่าไม่มีน้ำไหลขึ้นไปหาที่ข้างบนนะครับเต็มนะครับโอเคนะ หนึ่งอย่าง เสร็จแล้วกรณีการออสโมซิสเนี่ยมันมี2ประเด็นที่ต้องพิจารณาก็คือ1 concept แรกคือเขาเล่นเรื่องน้ำธรรมชาติคือน้ำจากมากไปน้อยจบ เคลียร์ 2กรณีที่2เขาเล่นเรื่องน้ำที่อยู่ในสารละลายเข้มข้นต่างกัน เข้มข้นต่างกันก็คือเข้มข้นสูงกับต่ำ แต่ถ้า ไปใส่ในสารละลายนะครับ ตัวที่ จะเคลื่อนที่ของเกี่ยวกับออสโมซิสก็คือน้ำไง บริเวณที่สารละลาย เข้มข้นต่ำ เขาจะมีน้ำอยู่เยอะถูกไหมครับ บริเวณที่มีความเข้มข้นสูงจะมีน้ำอยู่น้อยสังเกตจากภาพนี้ที่เราอธิบายข้างต้นไปแล้วนะครับ น้ำ ก็จะเคลื่อนที่จากสารละลายเข้มข้นต่ำไปยังเข้มข้นสูงเพราะอะไรอ่ะเพราะเข้มข้นต่ำคือน้ำเยอะกว่าไงตัวที่ไปก็คือน้ำลูกตัวที่ไปคือน้ำนะครับตัวสารละลายนะครับก็จะอธิบายถึงกระบวนการแพร่ไป นะครับ ปัจจัยก็เหมือนเดิมนะครับชัดเจนนะปัจจัยนะครับปัจจัยก็อย่างเช่นความเข้มข้นของสารนะ ถ้าความเข้มข้นของสารบริเวณต่างกันมากก็ชัดเจนออสโมซิสได้เร็วเหมือนกันอุณหภูมิเพิ่ม ได้เร็วเหมือนกันขนาดอนุภาคเล็กก็ได้ดีเหมือนกันนะครับแต่สมบัติเยื่อเลือกกั้นก็สำคัญก็คือเยื่อเลือกผ่านหรือเยื่อหุ้มเซลล์แหละก็สำคัญว่ายอมให้ผ่าน หรือไม่อย่างไรอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ในชีวิตประจำวันขอยก มาในชีวิตประจำวันใกล้ตัวที่สุดก็คือการลำเลียงน้ำ จากดินนะครับเข้าสู่เซลล์รากสู่พืชนะครับก็คือกระบวนการออสโมซิสเข้าไปตลอดจนเวลาผักในตลาดใช่ไหมครับเราจะเห็นแม่ค้าพรมน้ำบ่อยๆนะครับน้ำก็จะออสโมซิสเข้าไปในพืชพืชก็จะเต่ง ไม่เหี่ยว เร็วคือไม่เหี่ยวได้ง่ายนั่นเองหรือเราเอาผักไปแช่ในน้ำ หรือเราเอาต้นกระสังหรือเอาผักกาดขาวไปแช่ในน้ำแดงก็จะมีการออสโมซิสขึ้นไปได้ทำการทดลองนะครับก็ไปติดตามดูนะครับ